สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูตุ๊กตาอัญชลีแก้วจันเพชรค่ะ ผู้ช่วยครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรามาเจอกันในสัปดาห์ที่ สี่สิบห้า นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องฤดูกาลหรรษา ฤดูร้อนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ครูตุ๊กตานะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง สภาพอากาศในฤดูร้อน การแต่งกายในฤดูร้อน ของใช้ในฤดูร้อน อาหารในฤดูร้อน และประโยชน์และโทษในฤดูร้อนค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ สภาพอากาศในฤดูร้อน ฤดูร้อนเป็นฤดูที่ร้อนที่สุดในปี ในฤดูร้อน กลางวันจะยาวนานกว่ากลางคืน ลักษณะของฤดูร้อนคือ จะมีแสงแดดจ้า อุณหภูมิที่สูงขึ้น ทำให้อากาศร้อน การแต่งกายในฤดูร้อน ในช่วงฤดูร้อนเป็นช่วงที่อุณหภูมิสูง อากาศร้อน เราจึงเลือกเครื่องแต่งกายหรือเสื้อผ้าที่สวมใส่ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศที่ร้อน โดยการเลือกเนื้อผ้าที่ไม่หนามาก สามารถระบายอากาศ สามารถระบายเหงื่อได้ดี เลี่ยงเสื้อผ้าโทนสีดำนะคะ เน้นใส่สีสดใส เพราะสีดำเป็นสีที่ดูดแสงแดด ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ของใช้ในช่วงฤดูร้อนที่ช่วยป้องกันแดด และช่วยคลายร้อนนะคะ ได้แก่ พัด พัดลม หมวก เครื่องปรับอากาศ อาหารในฤดูร้อน ในช่วงฤดูร้อน เรามักมองหาอะไรที่ทานแล้วชื่นใจ ทานแล้วคลายร้อน ซึ่งในฤดูร้อนนะคะ ก็จะมีผลไม้หลายๆชนิดที่เริ่มเข้าฤดูเก็บเกี่ยว และออกมาจำหน่ายกันนะคะ แถมผลไม้เหล่านี้ยังมีประโยชน์ช่วยให้เราคลายร้อน ซึ่งได้แก่ มังคุด มะม่วง แตงโม สับปะรด มะพร้าว ที่ให้เด็กๆได้เลือกทาน แถมยังมีไอศครีมเย็นๆ น้ำผลไม้ต่างๆ ให้เด็กได้ดื่มชื่นใจอีกด้วยนะคะ ประโยชน์ในฤดูร้อน เนื่องจากในฤดูร้อนจะมีแสงแดดที่แรงจากดวงอาทิตย์ ซึ่งจะทำให้เรานะคะ ตากผ้าได้แห้งไวกว่าปกตินั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ครูจะพาเด็กๆไปดูโทษในฤดูร้อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง แสงแดดจากดวงอาทิตย์ที่ร้อนมาก จะทำให้ดอกไม้ ต้นไม้เหี่ยวเฉา หรือไม่สดชื่น สอง เนื่องจากในฤดูร้อนนะคะ จะมีอากาศที่ร้อนจัด ซึ่งอาจจะทำให้เราเป็นลมแดด หรือเรียกว่าฮีทสโตรกนั่นเองค่ะ สาม ในฤดูร้อนนะคะ จะทำให้อาหารของเราเน่าเสียได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้หน่วยฤดูร้อนกันไปแล้วนะคะ ซึ่งในฤดูร้อนของประเทศไทยนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ จะร้อนจัดนะคะ เด็กๆไม่ควรออกไปเล่นตากแดดนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้นะคะ คุณครูตุ๊กตานะคะ ขอฝากให้เด็กๆรักษาสุขภาพร่างกายของเด็กๆให้แข็งแรงนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูตุ๊กตาและคุณครูเล็กนะคะ ได้ทำคลิปวิดีโอการสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูตุ๊กตาขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย